ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นิตยสารบังเอิญงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น 3 5 ชุด 2 ตัว 32 34 36 37 53 54 56 57 ในงวดวันที่ 17 มกราคม เลขเด่น 5 เข้าหลัก 10 บน ชุด 2 ตัว 59 เข้า 2 ตัวบน เด็กเซียนให้เลข งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่นล่าง 5 6 9 3 ใบฟ้างวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ให้เลขชุด 3 ตัว 2 4 7 4 7 5 4 7 8 ชุด 2 ตัว 40 41 47 70 75 78 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์